มีผล เขา ใจ
งุยงุย
กับไอ้
มัน
เต็งสิ่งมุง
โอ้ ไม่แก้มปือมางามแถวล่ะ ก็ดึงก็ดึงก็ว้าว
ว้าว
อร่อย
กินเนี่ยสวัสดีครับผมคุยนี่เราก็จะแดกมาม่ากันนะครับ
มาม่าแล้ว
มาม่าเกาหลีโอ้บะเมน
สวัสดีครับวัน
มาม่าอินโดอินโดอินโดมาม่าอินโดแซ่บแซ่บ
อเมริกาครับมาม่าอเมริกาครับ
แต่มาม่าฟิลิปปินส์ฟิลิปปินส์อินโดมาเล
มา
จุกูจุกูมาเลมาเลมาม่า
นะครับ
มาเลเซียซะแตกเข้าไปซะแตกเข้าไปแดกเข้าไปเข้าใจว่าเขาซื้อมาก็กินก็กิน
ผู้ใหญ่นี่ครับ
ซื้อมาก็ต้องกินเข้าใจว่าแดกเข้าไป
ครับกินครับ
ก็สร้างหัวแม่มันต้องสนใจแดกเข้าไป
แดก
โยนโยนโยนโซ่เลยไปรถแม่งเลยมาม่าเลยเนี่ย
มันเป็นเทรนมาปีหนึ่งแล้ว แต่เราเพิ่งมากินวันนี้
มันสิเผ็ดปันไดเดี๋ยวนี้ไปซื้อนมว่ามาตั้งไว้เป็นปองเป็นปองไป
มากินเนี่ย
กินได้ซื้อกูอยาก
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
สปอนเซอร์บ่มี
ไม่มีปิดปิดปิด
ปิดปิดปิดหัวไม่กินแล้วสู้อย่าเพิ่งไปขี่ได้สู้แซ่บอยากลองมึงกับไปขี่เบิ่งมึงลองเบิ่งกูย่านแต่ว่าโอ้เย็ดแค่ผู้ใดเอาทานอ่อนๆมาลวกดักเสียนมันก็เป็นเสียนซาโคอ่ะ
ยัง
มองไปเลยมองไปเลยดอกนี้เพื่อเตี่ยเพื่อเตี่ยเพื่อเธอบักนึงสืดเลยเว้ยโอ้เริ่มมีอาการเลยคำสองเริ่มมีอาการก็งั้นๆแหละ
ก็ไม่เผ็ดมาก
รู้สึกแสบปากป่ะแม่งปากแตกอีกว่าโดนดอกขี้มูกกูไหล
เริ่มมาเลย
แม่งเพชรอยู่ได้แหละเนาะแต่คำว่าเฝ้ากินเฝ้าเบิด
เริ่มมาเลยวะ
มาแล้วมาแล้วโอเคมาแล้วเฮ็ดน้ำเด้อผู้ใดเป็นเด็กหน่อยอย่าเฮ็ดน้ำ
เดี๋ยวทำกินมาได้อีกดิมันน้ำมูกเริ่มมาแล้ว
มึงมาน้ำมูกมึงมาบ่มึงกูกันมาอยู่ขนาดกูเป็นคนกินที่กินเผ็ดได้สูมันเผ็ดก็พริกขี้หนูเลยป่ะชาที่มีมากินแล้วเป็นยังไงวะดอกนี้อีกเนาะหนึ่งสองสามแม่งเริ่มมาไว้เหี้ยมีไฟวะคนนั้นบอกได้ว่าเผ็ดไปลองซื้อมากินบ้างเด้อทำไหนมึงสิเบิดวะอีกคำหนึ่งเข้าไปเนี่ยเฮ้ย
ยอมแพ้ป่ะ
เอาเลยนะครับ
โซฟาป่ะ
พอแล้ว
บ่โซฟาแล้วเนาะ
แม่งขี้มูกเลย
ก็เสียบของมาก
กูคิดจังไดว่านมมันอันนี้วะ เหี้ยบาดตาบาดใจไอ้สัตว์ ไหวไหม ให้โทรเอิ้นรถวีวอบ่ ให้เว้าในนามลูกค้าบ่ครับ เผ็ดที่หนึ่งอะ ก็เผ็ดอีหลีอะ แต่ว่าก็พอกินได้อะเนาะ นมบ่ได้ซ่อยเหี้ยหยังเลย กูบอกเลยนะจ๊ะ แต่มันสิเซาเผ็ดง่ายบ่วะ บัดหน้าอย่าหาทำ เบิ่งปากกูโลด แม่งแดงเบิด แรกๆ ก็พอกินได้ หลังๆ ไปฮากซาฮากไส้ ก็อยากรีวิวความเผ็ดอยู่เด้ว่า ก็เผ็ดที่แบบที่หนึ่งอะ คันเว้าในนามหมู่ฝูงนี่ คันว่าตำบักหุ่ง คันว่าตำบักหุ่งเผ็ดปานนี้เด้อ เอาให้พ่อมึงกิน เผ็ดโพดเว้ย แม่มึงเนี่ย ปากปูแล้วว่าแม่มึงเนี่ย บักนี่ก็หนี บักนี่ก็ไปฮาก โลหนึ่งครับ
สมน้ำหนักบ่
อยากบอกอยู่ว่าให้ไปเลยครับ หนึ่งที่ควย ผมโลหนึ่ง หาย หาย
ถามว่าเผ็ดไหม ไม่เผ็ด
คันว่าในนามแขกอะก็แซ่บ คันว่าในนามกันเองมาบ่แดกครับ เผ็ดโพด คำแรกเนี่ย คืออยากกินมาม่าเกาหลี พอคำสองเป็นมาม่าเกาหลีที่ใส่บักพริก พริกผงอะ คำสามมาม่าเกาหลีกลายพันธุ์ คำที่สี่มาพริกขี้หนูกลายพันธุ์ ได้ปะ กินก่อน กินก่อน ทำได้กูบ่ได้อะ กูกินมาเบิดอะ ทุกพริกแล้ว
แล้วเมื่อกี้
ต่อไปเมนูต่อไปครับ แมวทอดกรอบ ดูหน้ามัน ดูหน้าของมัน เออ กูบ่ได้บอกมึงกัดกูอีห่า เจ็บครับ แต่ก็ต้องทน เออ โอ้ แต่ว่าคิดพ้อยามขี้เด้วะ บ่โซฟาดอกกูว่า หาแนวเฮ็ดอะ ฮากเข้าหัวไม้ซะละ อย่าหาทำเด้อบาดนี้ อย่าสิสรรหา อย่าสิสรรหามากินเด้อ
โอเคนะครับผม
สวัสดีครับผม
คือ
แซ่บ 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 มาม่า very good ดิ
อันเนี้ย
very good เลย
คือให้รีวิว ท้องก็ว่างอย่าไปกินนะครับ
ที่หนึ่งอะ ที่หนึ่งเนี่ย
มันกินไม่ได้
ที่หนึ่งอะ ที่หนึ่งเนี่ย ที่หนึ่ง ที่หนึ่งมาก very good
ขอบคุณผู้ช่วยชีวิตของเรานะครับ